ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ San Francisco
My skinny arm.
นี่อัปเดตสิวทุกคน ตอนนี้มันหายไปแล้ว เพราะเราใช้คิว Dark Spot นะจ๊ะ ซึ่งตอนนี้เราก็พักกันที่แถวแถว Market Street นะทุกคนก็คือมันเดินง่ายอะไรอย่างเงี้ยแหละเนาะ เรื่องที่พักก็คือเมื่อคืนอะเราจองที่พักกันมา แต่แบบว่าก็จองผิดนิดหน่อยก็คือแบบ double bed แต่เสือกงงเอง double bed มันเป็นแค่เตียงเดียว
งงเอง แต่ว่าอยากได้
ทุกคน
twin bed อะ
แต่อยากได้ twin bed แล้วซึ่งห้องที่ได้คือแบบเป็นห้องน้ำรวม
อือฮึ
แล้วห้องน้ำรวมแบบแค่สองห้อง ไม่ใช่สองห้องแบบหลายหลาย
คืออะไร
shower นะ
แต่ว่าแบบสองห้อง <laughs> ของเราเออ
สอง shower กับคนทั้งชั้น
คือ
แล้วคือแบบทั้งชั้นก็คือ
ฉัน
อ่ะ มีคน แล้วคือดังมาก คือเสียงดังมากแบบ
จริงคือกูไม่อยากออกนอกห้องเลยอะไม่อยากได้ยินเสียงอะ
กูไม่อยากอยู่เมื่อคืนแบบเซ็งมากก็เลยอ่ะ งั้นไปขอเขาเปลี่ยน
เออ
ซึ่งเปลี่ยนกับเขาก็เสียเพิ่มอีก 180 ดอลนะทุกคน ก็คือแพงมาก
ใช่
แต่ก็คือได้ห้องแยก ห้องน้ำในตัว
ห้องในตัวคือดีขึ้นเยอะ
สองเตียงดีขึ้นเยอะเออ
แล้วก็แบบเห็นวิว
เห็นวิวเมืองเลย ใช่ทุกคน
เออแต่ว่าเมื่อวานเนี้ยก็คือแบบพอเจอเรื่องโอ๊ย
โอ๊ย
กูขอโทษเจอเรื่องเหี้ยๆมาใช่ไหมก็เลยสวดมนต์ก็ขอให้อะไรดีๆเกิดขึ้นในคลิปนี้นะคะ
นั่นแหละ ก็ขอให้อีก2 วันเป็นวันที่ดี
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน
ใช่ แล้วก็ที่สนามบินอีกก็คือ delay กันแบบว่า 2-3 ชั่วโมง
มันจะ delay อะไรขนาดนั้นนะแม่
จริง
งงมากคือเขาบอกว่ามันเกิดจากการที่สนามบินซานฟรานอ่ะเขาเปิดเลนให้แบบว่าเปิดเลนให้ลงอ่ะแค่เลนเดียว
อืม
มันก็เลยได้เหมือนแบบต่อคิวของแต่ละ flight อะไรอย่างงี้
จริง
กูว่า late 3 ชั่วโมงเลยจ้ะอีดอก
มากกว่านั้นคือกูกระเป๋าพัง ล้อแตกเมื่อถึงสนามบิน กูงงมาก
เออ
แล้วก่อนหน้านั้นก็คือกระเป๋าเกิน ก็คือต้องเสียเพิ่มอีก100 ดอลก็คือกระเป๋าใบนั้นเสีย100 ดอล จ้ะ แล้วเจอกันเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
Next to a peach fuzz herbivore, soy to a no macho man. I wanna be your soy boy. How do I do it? So.
เราจะขึ้นบัสขึ้นอะไรอย่างงี้คือคุณลุงคนนั้นบอกว่าให้เอาใบเนี้ยยื่นให้เขาแล้วก็มันก็จะขึ้นอย่างนี้ เออ ประมาณนั้น
ก็หลังจากที่เราใช้
โอ้ยดีมากผิวทองมาก
ซื้อ 3 day pass นะทุกคนก็คือสามารถใช้รถบัสแล้วก็เคเบิล ได้หมดเลย
เคเบิล
ก็ลองไปศึกษากันดู
ยกเว้น subway กับ bus
ใช่ ก็คือแค่3 day ก็สามารถเที่ยวรอบเมืองได้แล้ว ถ้าจะไปโอ๊กแลนด์หรือไป
ไปที่แบบอีกเกาะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปไม่ได้แต่ว่าถ้าอยู่ในซานฟรานก็คือค่อนข้างครอบคลุมแต่ว่าอาจจะต้องรอนานนิดนึงกับรถรางที่แบบอาจจะรอแบบเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยกว่าจะได้ขึ้น
เออ ไปไม่ได้ ใช่ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเที่ยวยากหรือเปล่านะทุกคน
เออ
แต่เราจะเดินกลับไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน แล้วก็เดี๋ยวศึกษา
เสลออะไรยังอ่ะแม่
ใช่
เปิดแล้ว
คือจานใหญ่มากแบบว่าเท่ามือ ใหญ่มาก แล้วก็สั่งพะแนงมะเขือแล้วก็น้ำเกลือทุกคน ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่อะไร The Museum of Art Modern
San Francisco Museum of Modern Art
เนอถ้าเป็นยัง
ยัง
ก็คือจะเสีย 19 ดอล
อันนี้ young adult นะแต่ว่าถ้าเป็น adult อ่ะจะเป็น25 ดอล
ใช่ ผมก็เดี๋ยวมาดูกัน
Young adult ก็คือ19ถึง24
ก็หลังจากที่เดินที่ พิพิธภัณฑ์เนาะก็ ใช่ก็มีทั้งหมด 7 ชั้นนะคนก็คือสวยมาก อาจจะ ไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่ เพราะว่า
เพราะว่าเรามาเสพสิทธิ์
เรามาเสพสิ่งก็เดี๋ยวจะแปะรูปแล้วกันปุ๊บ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 ไม่รู้แปะได้หรือเปล่าว่ากันอีกที
นี่คือดีมาก
ใช่ อันนี้ก็คือ
มันเป็นแบบปริ้นรูปอะ
มันมีให้เล่น ก็ลองไปเล่นดู ถ้ามา
ทำมาดีมาก